สวัสดีครับพี่น้อง พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายทั้งหลายเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่เราเพิ่งลงกันไปนะครับ ว่าจะตรวจสอบยังไงนะครับ ส่วนมาก ผู้สูงวัยนี่จะ เช็คเองไม่เป็นนะครับก็จะพึ่งลูกพึ่งหลาน เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ครับ ทุกคนทำเป็น ขอให้เล่นไลน์เป็นนะครับใช้ Facebook เป็นทำได้ครับ และที่ปัญหามีมากสุดก็คือคนไม่มีวันเกิดเดือนเกิดเนี่ยจะทำยังไงครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกให้มาที่นี่ครับ Google Chrome นะครับหรือถ้าใครไม่มี Google Chrome นะครับ เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้โหลดลงมานะครับโดยเฉพาะคนสูงวัยนะครับเขาจะไม่มีนะครับ เพราะผมเคยเห็นของ คนเฒ่าหลายคนมันไม่มีนะครับและผมจะสอนผ่านไลน์อีกนะครับวิธีการ เช็คผ่านไลน์ว่าทำยังไงนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ครับสำหรับ คนที่ มีเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ข้างบนนี้ครับ ถ้าของใครมันเขียนมาแบบนี้เคยเข้าแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับให้ติ๊กตรงนี้ได้เลยมันก็จะเข้าไปแต่ถ้าใครยังไม่เคยพิมพ์ลงช่องนี้นะครับ ก็พิมพ์ลงเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ ลงทะเบียนนะครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วไม่ต้องพิมพ์จบนะครับพิมพ์แค่ 2-3 ตัวนี้ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยครับ ปึ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเข้าครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เราติ๊กนี่แหละครับ โครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565นี่แหละครับ ติ๊กไปเลยครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับเห็นไหมครับ สีฟ้าสวยๆนี่ครับ ตรงนี้เป็นการลงทะเบียน นะครับเป็นช่วงของการลงทะเบียน ตรงนี้เลยครับเป็นช่วงของการตรวจสอบทะเบียนนะครับ เอาให้เราติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ติ๊กเลยครับ รอมันแป๊บหนึ่งครับรอมันโหลดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเน็ต บางทีก็ช้านะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องนี้ให้ใส่วันเกิดนะครับเดี๋ยวใส่ยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับช่องนี้ ให้ใส่เดือนเกิดนะครับช่องนี้ให้ใส่ปีเกิด เอากันแบบละเอียดเลยนะครับสวทั้งหลายดูแล้วทำได้เลยนะครับ เอาใส่หมายเลข บัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับ ของใครเลขอะไรก็ ให้ติ๊กนะครับติ๊กตรงนี้ครับเพื่อแท่นพิมพ์ขึ้นมานะครับติ๊กเลยครับ มันก็จะขึ้นมานะครับให้เปลี่ยนแท่นพิมพ์เป็น ตัวเลขนะครับ ใส่ไปเลยครับ เอากันละเอียดเลยนะครับ จะได้รู้นะครับ เอาให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าครบ13หลักก็โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ วันเกิดครับให้ติ๊กตรงนี้ครับนี่ครับ ติ๊กเลยครับ อ้าวใครที่ไม่มีวันเกิดนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ครับ ไม่ทราบวันเกิดนะครับติ๊กตรงนี้ครับ เพราะ รุ่นเก่าๆนะครับไม่มีวันเดือนปีเกิดเยอะนะครับให้ติ๊กตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองติ๊กให้ดูนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเดือนเกิดไม่ทราบอีกก็เหมือนกันครับติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติ๊ก นี่ครับเห็นไหมครับ เอาถ้าปีเกิดก็ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ปีเกิดนี่รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับคำว่าไม่ทราบปีเกิดนะครับ หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมลองหาดูแป๊บหนึ่ง ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปด้วยกันนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับก็ใส่มัน1 มกรานั่นแหละครับ เขาจะเขียนบอกว่านะครับกรุณากรอกข้อมูลตาม หน้าบัตรประจำตัวประชาชนใบล่าสุดและยังไม่หมดอายุ กรณีไม่ทราบ วันเกิดเดือนเกิดกรุณาเลือกไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบวันเกิดไม่ทราบเดือนเกิดนะครับปีเกิดไม่ต้องก็ได้นะครับถ้าไม่ทราบนะครับ หลังจากเราคนที่ทราบวันเกิดปีเกิดก็นะครับก็ ใส่หมายเลขบัตรเรียบร้อยก็ อันนี้ผมลองใส่ไม่ทราบวันเกิดดูนะครับแต่อย่าไปใส่นะครับถ้าใครมีวันเกิดเดือนเกิดไม่ต้องใส่นะครับอันนี้เพียงแต่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ เอาแล้วติ๊กตัวนี้ครับเพื่อจะใส่วันเกิดครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมต้องกลับไปหน้าแรกใหม่นะครับเพราะว่า มันลบไม่ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เอามาดูกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ผมทำให้ดูในกรณีที่ไม่ทราบวันเกิดเดือนเกิดครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่วันเกิดครับติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กตรงนี้แล้วก็ให้ไหลขึ้นไปหาวันที่เกิดที่เราเกิดนะครับไหลจากนี้ขึ้นไปครับ ไหลขึ้นไปครับว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ เราก็ไปหาวันที่เท่านั้นนะครับ วันที่23ก็23เห็นไหมครับ ตรงนี้ เดือนเกิดก็ติ๊กตรงนี้ครับ เดือนอะไรก็ไหลกันไปครับสิงหาคมก็สิงหาคมครับ2494อ้าว ตรงนี้ครับปีเกิดครับ2494นะครับเดี๋ยวดูนะครับ248 2494โอเคครับ2494หลังจากใส่ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ชื่อไม่ต้องใส่นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยถ้าใส่ถูกนะครับเอาเรามาดูครับเพราะผมเองก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ นี่ครับให้ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบข้อมูลครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่าน ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาแจ้งว่าเขาได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยนะครับแต่ว่าการจะตรวจสอบ ข้อมูลอีกว่าเรามีทรัพย์สินอะไรยังไงนั้นผมว่า คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะผ่านไม่ผ่านตรงนั้น ก็ต้องมีการตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้ตรวจสอบว่าเราได้ลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับชื่อนามสกุล เรียบร้อยนะครับ อ้าว นี่คือวิธีการตรวจ สอบผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้ในกรณีที่ เรา ไม่มีเบราว์เซอร์นะครับจะตรวจสอบผ่านทาง LINE นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE กลุ่มพี่น้อง LINE กลุ่มเพื่อนส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์นี้ไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอหรือว่า ในไลน์กลุ่มนะครับ นี่ครับ ถ้ามีลิงก์อย่างนี้ให้แตะที่ลิงก์ได้เลยครับแตะที่ลิงก์เลยครับสีน้ำเงินนี่ครับแตะเลยครับ จริงๆถ้าเราทำผ่านไลน์นะครับโทรศัพท์เรามันจะอืดหน่อยนะครับมันจะช้าหน่อยเห็นไหมครับเพราะมันเป็นการทำผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยครับแตะที่ลิงก์ มันก็จะพาเรามาแต่มันจะช้าหน่อยแล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ มันไม่ขึ้นสีฟ้าสีเหลืองให้เห็นแล้วครับ ขึ้นให้เราสามารถกรอกข้อมูลตรวจสอบได้เลยนะครับแต่ทีนี้ก่อนเราจะตรวจสอบนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เราแตะตรงนี้ครับจุดไข่ปลา3จุดนี้ครับ เพื่อจะออกจากแอปพลิเคชัน LINE นะครับ แตะเลยครับ นี่ครับให้ แตะตรงนี้ครับที่มันเขียนว่าเปิดด้วย เบราว์เซอร์เริ่มต้นนี่ครับแตะเลยครับ มันก็จะพาเรามา Google Chrome นะครับ เพื่อให้เรากรอกตรงนี้มันจะเร็วหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ มันพาเรามาตรงนี้ เราก็ลงรายละเอียดเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือการทำผ่านไลน์นะครับ เพราะว่า คนสูงวัยบางคนเนี่ยครับเขาไม่มี เบราว์เซอร์นะครับ ไม่ใช่เขาไม่โหลดลงมานะครับ ไม่ใช่เขาไม่มีนะครับ นี่ครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดเหมือนผมทำให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ดูสัก 2-3 รอบเราก็ไม่ต้องง้อลูกหลานแล้วครับ บางที ลูกหลานเขาอยู่ที่อื่นที่ไกลนะครับ เราขี้เกียจจะง้อเขาเราก็ทำเองได้นะครับ นี่ครับ ก็กรอกรายละเอียดตามที่ผมสอนเมื่อกี้นี้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คง ทำให้ดูกันเท่านี้นะครับ ก็ ช่วยดูหน่อยนะครับ ผมจะได้ตังค์เยอะๆ ช่วยกดติดตามหน่อยก็ได้นะครับ หรือจะแชร์ ให้เพื่อนให้ฝูงให้คนที่ไม่รู้ เขาจะได้ทำได้นะครับ เพราะว่า ผมว่าผมสอนละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ